นะครับ อย่างวันนี้ลายพิเศษผมใส่มาก็เป็นลายแดงน้ำเงินขาว ก็เป็นลายสีธงชาติไทย แล้วก็สีธงชาติของฝรั่งเศสด้วย ก็พยายามเลือกให้เข้าครับ ก็ไม่แต่ว่าไม่ได้ไปซื้อมาจากต่างจังหวัดหรืออะไรนี่คือผ้าเหล่านี้คือผ้าที่พี่น้องประชาชนมามัดเอวให้ตอนที่เราลงพื้นที่ไป มีเท่าไหร่ผมก็เอามากางอ่ะผมก็เอามาสัก30ผืนมั้งอะไรเหมาะกับชุดอะไร เหมาะกับสถานการณ์ใด ๆ ที่ทางยุโรปหรือทางอเมริกาเนี่ยวันที่ประมาณวันที่ 20 เดือนมีนาคมเนี่ยก็จะเป็นเข้าสู่สปริงแล้วสปริงอุณหภูมิประมาณ 10ถึง15 องศาเซลเซียส ซึ่งผมว่าถ้าเกิดใช้ผ้าพันคอที่เป็นหนังสัตว์ หรือเป็น silk มันอาจจะหนาเกินไป ถ้าเป็นผ้าขาวม้าเนี่ยซึ่งเราขายแผ่นผืนถูกมากเนี่ยถ้าเกิดสามารถเอามาได้ก็จะสามารถจุดกระแสได้เหมือนกันนะ ผมก็หวังว่านี่คงมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับ consumer ทั้งหลายที่อาจจะมาใส่แล้วมันก็สามารถใส่ได้เพราะมีลายเยอะเหลือเกินหลากหลายเหลือเกินแล้วราคาก็เป็นธรรมอ่ะผมว่านะครับราคาก็ถูกไปอ่ะก็อยากให้ราคาสูงขึ้นอีกก็หวังว่าถ้าเกิดมีคนมาใช้เยอะขึ้นก็ อันนี้ก็จะเป็นความสุขอันหนึ่งของผมที่ผมทำให้พี่น้องประชาชนได้